อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ บัญชี Topview นะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเราทั้งใน Facebook และ YouTube นะครับ เมื่อคราวที่แล้วในบัญชีเบื้องต้นเนี่ยเราได้คุยกันถึงเรื่องตัวรายการสมการบัญชีนะครับ บัญชีที่บอกว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกกับทุนนะฮะแล้วก็ให้ความหมายของสินทรัพย์ว่าคือทรัพยากรที่เราถือครอง แล้วก็หนี้สินก็คือส่วนของภาระเรียกร้องที่เราต้องชดใช้ให้กับบุคคลภายนอกด้วยรายการสินทรัพย์ แล้วก็ทุนคือผลต่างคงเหลือระหว่างตัวสินทรัพย์กับหนี้สินนะครับ ทีนี้พอเราขยายออกมาก็คือเราพบว่าณวันที่กิจการมีการดำเนินงานนะครับ เนื่องจากกิจการเราแสวงหากำไรนะดังนั้นการดำเนินธุรกิจทุกอย่างก็คือทำให้ส่วนของทุนเพิ่มก็คือการใช้ทรัพยากรให้เกิดส่วนเพิ่มในทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งการเพิ่มของส่วนทุนก็คือเรื่องของตัวรายได้นะครับ แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าทุกรายได้ที่เกิดขึ้นก็ต้องมีรายจ่ายควบคู่กันตาม matching concept นะฮะนั่นก็หมายความว่ารายได้เพิ่มทำให้ทุนเพิ่มนะครับ ส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มทำให้ทุนลด ก็เลยเกิดกลายเป็นเรื่องของตัวบัญชีห้าหมวดนะฮะ ขอย้ำว่าบัญชีห้าหมวดกับสมการบัญชีเป็นคนละเรื่องกันนะฮะ สมการบัญชีคือสินทรัพย์หนี้สินทุนนะครับ ส่วนบัญชีห้าหมวดก็คือสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับ ทีนี้พอเราจะมา matching กันเนี่ยก็คือเรื่องของซ้ายขวาของสมการนะครับ ก็เราก็จะพบว่าทางด้านซ้ายมือของสมการก็จะประกอบไปด้วยรายการในส่วนของตัวสินทรัพย์กับตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งหมายความว่าทางด้านซ้ายมือเพิ่มเราเดบิตนะครับ ฝั่งขวามือของสมการบัญชีก็คือหนี้สินส่วนของเจ้าของ แล้วก็เรื่องของตัวรายได้นะครับกำไรสะสมต่างๆ พวกนี้ก็คืออยู่ทางด้านขวามือของสมการบัญชีก็จะเป็นเครดิตเมื่อเขาเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเขาลดลงเราก็จะเดบิตนะก็จะยกเว้นเพียงแค่เรื่องของค่าใช้จ่ายกับตัวรายได้ที่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายลดไม่มีไม่มีรายได้ลดนะครับเพราะนี่ก็คือรายได้ก็คือเครดิต ค่าใช้จ่ายก็คือเดบิตนั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดมาเราพูดว่าในบัญชีครับบัญชีหมายถึงเรื่องของการบันทึก สิ่งที่เราบันทึกก็คือเรื่องของตัว transaction รายการค้านะครับ เราต้องแบ่งก่อนว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในธุรกิจเนี่ยก็คือเรื่องของตัวอะไรบ้างนะฮะเรื่องของตัว event นะเหตุการณ์ทางการค้า ซึ่งถ้าเมื่อไรที่เหตุการณ์ทางการค้าเนี่ยเข้ามากระทบ กับรายการสินทรัพย์หนี้สินทุน เราก็จะยกเขาว่าเป็นเรื่องของตัว รายการค้าหรือ business transaction ซึ่งตัวนี้แหละครับคือตัวที่เราจะเอามาบันทึก บันทึกยังไง นะครับ ก็คือบันทึก โดยใช้หลักบัญชีคู่นะครับ บันทึกโดยใช้หลักบัญชีคู่ก็คือเรื่องของตัว เดบิตเครดิตก็คือ ทุกรายการ ตามหลักบัญชีคู่เราจะบันทึกเริ่มต้นที่สมุดรายวันนะครับ จากนั้นจะทำการผ่านไปยังบัญชีแยกประเภท นะครับ อันนี้คือเรื่องของบัญชีคู่ จากนั้น เราบันทึก ตาม รอบบัญชีโดยใช้เกณฑ์ เงินตราที่เราคำนวณได้ นั่นก็หมายความว่าทุกรายการต้องตีค่าเป็นตัวเงิน นะครับ บันทึกตามรอบบัญชี จากการที่เราบันทึกตามรอบบัญชีนี้เองก็ทำให้เกิด เรื่องที่เราเรียกกันว่า เกณฑ์ค้างรับค้างจ่ายนะครับ accrue เกณฑ์ accrue accrual basis นะฮะตัวนี้ก็คือ เกิดขึ้นจากการที่เราใช้รอบบัญชีมาในการพิจารณา และอีกอันหนึ่งก็คือการใช้รอบบัญชีเนี่ยก็ทำให้เกิดอะไรครับในตัวสมการบัญชี สินทรัพย์หนี้สินทุน สินทรัพย์ถูกแบ่งออกเป็นหมุนเวียนไม่หมุนเวียน โดยใช้เกณฑ์ของรอบบัญชี หนี้สินก็เช่นเดียวกันนะครับ ถูกแบ่งออกเป็นรายการหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็คือควบคู่กันไปนะครับ เอาละครับอันนี้ก็คือที่เรา ได้ คุยเอาไว้ในคราวก่อน แล้วก็มีการทำโจทย์กันนิดนึงนะครับ ทำโจทย์คือ การกระทบยอดเกี่ยวกับสมการบัญชีต่างๆ เพื่อ ดูว่าส่วนที่ขาดหายไปของสินทรัพย์หนี้สินทุนมีอะไรบ้างนะครับ ความเชื่อมโยงกันของรายการค้ากับสมการบัญชีนะครับ จากโจทย์คราวที่แล้วนะครับ มาคราวนี้อ่าดูตัวโครงสร้างโจทย์คร่าวๆนะครับ เราคุยกันถึงเรื่องอะไรเอ่ย กิจการบันทึกบัญชีสินค้านะครับ โดยวิธี perpetual inventory method นะฮะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่า perpetual inventory คืออะไรนะฮะ ปกติแล้วในการบันทึกรายการค้าสำหรับกิจการ ธุรกิจที่เป็น merchandiser ธุรกิจ merchandise ทั้งหมดเนี่ย การบันทึกสินค้าจะมี สอง แบบก็คือแบบ perpetual นะครับกับแบบ periodic perpetual คือการบันทึกสินค้าแบบเคลื่อนไหวนะครับแบบเคลื่อนไหว periodic คือบันทึกสินค้าแบบ รายงวดนะครับ ทีนี้คำว่าเคลื่อนไหวของ perpetual คืออะไร ความเคลื่อนไหวของเขาก็คือว่าทันทีที่มีรายการซื้อเข้านะฮะ เมื่อซื้อเข้า เราเดบิตบัญชีสินค้า นะครับ บัญชีสินค้าจะเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ ตอนซื้อเข้าเราเดบิตบัญชีสินค้า พอขายออกเราก็เครดิตสินค้าออก อันนี้ก็คือ ความเคลื่อนไหวของรายการสินค้าจึงทำให้ เกิดความต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ perpetual เรามาดูก่อนว่า รายการแรกเกี่ยวกับ perpetual นี่มีอะไรนะครับณวันที่เราทำการซื้อสินค้าเข้า นะครับ ตอนเราซื้อสินค้าเราก็จะ เดบิตบัญชีสินค้านะครับ ควบคู่กับอะไรเอ่ยถ้าเป็นการซื้อด้วยเงินสด เราก็เครดิตเงินสดถ้าเป็นการซื้อด้วยเงินเชื่อเราก็เครดิตบัญชีเจ้าหนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ตอนซื้อเข้า เข้ามาแล้วนะครับการซื้อเข้านี่คือเราบันทึกบัญชีสินค้าด้วยราคาอะไรเอ่ย ราคาที่เราซื้อเข้ามาเราเรียกเขาว่าราคาทุนนะครับราคาทุนของสินค้าประกอบด้วยอะไรบ้าง นะฮะก็คือเรื่องของตัว สินค้าเอง มูลค่าของตัวสินค้าอันหนึ่งอีกอันก็คือ ค่าขนส่งเข้านะค่าขนส่งเข้าก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของตัว ต้นทุนสินค้าด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าถ้าหากในการ ซื้อสินค้าเที่ยวนี้มีค่าขนส่งเข้าติดมาด้วยนะครับต้องจ่ายเพิ่มเราก็จะต้อง เดบิตที่ตัวสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็ไปเครดิตที่ตัวค่าขนส่งซึ่งอาจจะเป็นการจ่ายค่าขนส่งด้วยเงินสด ถ้าจ่ายด้วยเงินสดก็ เครดิตเงินสดถ้าหากจ่าย โดยผ่านเจ้าหนี้ เราก็เครดิตเจ้าหนี้หรือว่าถ้าหากเรา ยอมรับสภาพไปเป็น ตัวอื่นก็บันทึกด้วยรายการที่เกี่ยวข้องก็คืออะไรที่เราจ่ายชำระส่วนนี้ก็คือถือเป็นตัวต้นทุนทั้งสิ้นนะครับ ถัดจากนั้นมานะครับ สินค้าที่เราซื้อมาถ้ามีการส่งคืน ถ้ามีการส่งคืนเราก็ เครดิตรายการสินค้าออกนะครับ ควบคู่กับการ ลดยอดเจ้าหนี้หรือถ้าหากสินค้าที่เราคืนไปนั้นเราได้ รับเป็นเงินสดกลับคืนมานะครับก็บันทึกเป็นเงินสดหรือถ้าหากทางเจ้าหนี้ยินดี ลดหนี้ให้สำหรับสินค้าส่วนนี้ที่เราจ่ายคืนนี้ก็ บันทึกลดยอดเจ้าหนี้นะครับ ทีนี้ อีกอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือเรื่องของตัวส่วนลดเงินสดนะครับ ปกติแล้วส่วนลดทางในการค้าขายธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะมีสองลักษณะ ลักษณะหนึ่งที่เราเรียกกันว่าส่วนลดการค้า trade discount ตัว trade discount นี่ก็คือส่วนลดที่ผู้ขายให้กับผู้ซื้อทันทีนะครับ นั่นหมายความว่า บิลต่างๆเนี่ยจะปรากฏยอดตัว discount ตัวนี้หรือไม่ก็ได้ แต่ต้องมียอดสุทธิ อย่างเช่น สินค้า ราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ลดราคาทันที สองร้อย บาท เหลือ หนึ่งพัน บาท ก็ต้อง บันทึก สองร้อย บาทอยู่ในตัวบิลนะฮะในตัวใบแจ้งหนี้หรือในตัวใบส่งสินค้า ยอดสุทธิจากการซื้อขายครั้งนั้นก็คือ หนึ่งพัน บาท เราก็จะบันทึกราคาสินค้าด้วย หนึ่งพัน บาท นั่นก็หมายความว่าส่วนลดการค้านี้จะไม่ถูกนำมาบันทึกบัญชีนะครับ ส่วนลดการค้า เป็นเพียงตัวหลอกล่อให้เกิดการซื้อขายนะครับ ตัวนี้คือไม่ใช่ราคาที่จะต้องเอามาบันทึกนะครับ อีกตัวนึงก็คือส่วนลดเงินสด ส่วนลดเงินสดคือส่วนลดที่เกิดจากการที่ มีการซื้อขายเชื่อนะครับ ซื้อขายเป็นเงินเชื่อ แล้วก็ ทางด้านผู้ขายยินดีที่จะให้ส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับกรณีที่เรา จ่ายชำระ ก่อนครบดิวนะครับ อย่างเช่นว่า ดิวกำหนดไว้ สามสิบ วันนะครับ ดิวสามสิบ วัน ดังนั้นเงื่อนไขที่ปรากฏอยู่ในตัว invoice ก็เราก็จะเห็นว่าเขาเขียนว่า n ทับสามสิบ นะฮะคือ net สามสิบ วันนะครับ อันนี้ก็คือ due date สามสิบ วัน ถ้าหากมีกรณี เงื่อนไขประกอบก็คือ สองทับสิบ n ทับสามสิบ ก็คือทางผู้ขายเนี่ยยินดีที่จะให้ส่วนลดพิเศษเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจ่ายเงิน ภายใน สิบ วันนะ การจ่ายเงินภายใน สิบ วันตัวนี้ก็คือส่วนลดเงินสด ซึ่ง ก็หมายความว่าผู้ซื้อ จะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ ถ้าหากยอมรับเงื่อนไขนี้ก็เพียงแค่ ชำระเงินก่อนเวลา นะครับแค่นั้นเอง ครับอันนี้ก็คือดังนั้นถ้าหาก มีส่วนลดนะครับ ตอนที่เราจ่ายเงินค่าสินค้าถ้าเรายอมรับเอาส่วนลดเนี่ยเราซื้อเข้ามาแล้วนะครับ ซื้อเข้ามาแล้ว ตอนจ่ายเงินชำระค่าสินค้า เราเดบิตเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นเรา ต้อง เครดิต เจ้าหนี้ออกตอนจ่ายเงินนะครับทีนี้ พอจ่ายเงินเงินสดที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจ่ายไม่เท่ากับราคาสินค้าใช่ไหมครับ ผลต่างตัวเนี้ยส่วนลดเงินสดจึงต้องนำไปปรับเข้าที่บัญชีสินค้านะครับก็คือ หมายความว่าตอนเราซื้อมา เราเดบิตสินค้า เรา เครดิต เจ้าหนี้ นี่คือตอนซื้อนะครับพอตอนที่เราจ่ายชำระเงิน เราก็ เดบิต เจ้าหนี้ออกนะครับ แล้วก็ เครดิตรายการ เงินสดค่าสินค้า แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวเงินสดสินค้าเนี่ยกับเจ้าหนี้เนี่ยไม่เท่ากัน เงินสดที่เราจ่ายต่ำกว่า เนื่องจากมีส่วนลด ดังนั้นตัวนี้เราก็เอาไปเข้าที่บัญชีเลยครับ บัญชีสินค้านะครับ สังเกตว่าถ้าหากเป็น perpetual เนี่ยทุกอย่างเราผลักเข้าไปที่สินค้าทั้งหมด ถ้าหากเป็นกรณีของตัว periodic เนี่ยตัวรายการนี้จะไปปรากฏอยู่ที่บัญชีส่วนลดรับส่วนลดรับ นั่นก็หมายความว่าความแตกต่างตัวหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือใน perpetual ไม่มีส่วนลดรับนะครับ เนื่องจากว่าทุกรายการจะถูกผลักไปที่บัญชีสินค้านี่คืออันหนึ่งนะครับ แล้วก็ perpetual ตอนซื้อของเข้าเนี่ยเข้ามาที่บัญชีสินค้าโดยตรง นั่นหมายความว่า perpetual ไม่มีบัญชีซื้อนะครับ ทุกอย่างผลักเข้ามาที่บัญชีสินค้าโดยตรง ทีนี้ปัญหาต่อไปคือที่เราต้องมองว่าแล้วณวันสิ้นงวดนะครับณวันสิ้นงวด ในวันสิ้นงวดสินค้าที่ตรวจนับได้กับความเคลื่อนไหวของบัญชีสินค้าแน่นอนว่าบัญชีสินค้าต้องมีความแตกต่างในตัวยอดเนื่องจากว่าในระหว่างปีต้องมีสินค้าจ่ายเกินจ่ายขาดนะครับ สินค้าล้าสมัยบันทึกผิดราคาอะไรต่างๆนะของเสียหาย แต่ในการตรวจนับกับยอดคงเหลือในบัญชีต้องไม่เท่ากันแน่นอน ซึ่งผลต่างตัวนี้ก็จะต้องถูกผลักไปที่บัญชีอะไรครับ มีบัญชีมารองรับอีกตัวนึงก็คือบัญชีต้นทุนขายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้คุยกันต่อในคราวหน้านะครับ อันนี้ก็เราคร่าวๆกันก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นโจทย์กันข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อ สี่สิบ นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพบกันครับ ขอบคุณมากครับ